สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าจากสัมปรายภพ สำหรับเรื่องที่ผมจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้นั้น เป็นเหตุการณ์จริงที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ นี่เป็นกระทู้แรกที่ผมเขียนนะครับ หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องผีมามากมาย ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยฟังเรื่องผีมาไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะชอบฟังรายการ The Shock และ The Ghost และมีเรื่องหนึ่งที่ผมจำได้ดี เลยอยากจะหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน หลายคนอาจเคยได้ยินมามั่งแล้ว เรื่องมันมีอยู่ว่า ในเวลาเที่ยงของวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เครื่องบินของการบินไทย เที่ยวบินกรุงเทพกาฐมาณฑุ ที จี สามหนึ่งหนึ่ง เครื่องบิน Airbus เอ สามหนึ่งศูนย์ รหัส เอช เอส ที ไอ ดี ได้เตรียมลดระดับลงสู่ท่าอากาศยานนานาชาติตรีภูวัน กรุงกาฐมาณฑุ ประเทศเนปาล ท่ามกลางสภาพอากาศอันเลวร้าย จากลมมรสุมที่พัดกระหน่ำ เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินที่มีแต่ขาไป แต่ไม่มีขากลับ เนื่องจากเครื่องบินประสบอุบัติเหตุบินชนภูเขา ชีวิตของผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสาม ชีวิต ต้องดับสูญ เป็นลูกเรือ สิบสี่ คน และผู้โดยสาร เก้าสิบเก้า คน หลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้ว ไฟลต์ต่อมาก็มาลงตามปกติ พร้อมลูกเรือ ก่อนบอร์ด ผู้โดยสารและลูกเรือทุกคนก็มาสวดมนต์กัน ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิตได้ไปสู่สุคติ ขณะเตรียมบอร์ด ลูกเรือคนหนึ่งเห็นแอร์ใส่ชุดไทยขาดรุ่งริ่ง ยืนอยู่ด้านนอกงวง หรือว่าทางเชื่อมระหว่างอาคารผู้โดยสารกับเครื่องบิน พอหันกลับไปอีกทีก็ไม่เห็นแล้ว เลยคิดว่าตัวเองตาฝาด แต่ก็รู้สึกกลัวๆอยู่ เลยให้ purser หรือหัวหน้าลูกเรือ มาช่วยยืนบอร์ด พอบอร์ดเสร็จก็ส่งเอกสารอะไรเรียบร้อย purser กับแอร์กำลังช่วยกันปิดประตู ก็เห็นลูกเรือกลุ่มนั้นที่เสียชีวิตกำลังวิ่งมาทางประตูเครื่องแบบร้องขอไปด้วย ด้วยความกลัวทั้งสองคนก็รีบปิดประตูเครื่องและมองลอดออกไป เห็นลูกเรือยืนร้องไห้กันอยู่ สภาพแต่ละคนดูไม่ได้เลย น่าสงสารมาก purser เลยยกมือไหว้ ขอขมา สวดขอให้วิญญาณกลับบ้านด้วยกัน แล้วไปสู่สุคติ purser เขาบอกว่า ดูเขาอยากกลับบ้านกัน เลยเชิญกลับบ้าน จากนั้นพอสวดเสร็จก็ไม่เห็นอะไร และรวบรวมสติเปิดประตูเครื่องทิ้งไว้สักพัก และเครื่องบินก็บินกลับประเทศไทย ทั้งสองคนที่เห็นก็คุยกันว่า อย่าบอกเรื่องนี้ให้ลูกเรือท่านอื่นหรือผู้โดยสารรับรู้ เดี๋ยวจะทำให้กลัวกันไปหมด ขณะเสิร์ฟอาหารให้ผู้โดยสาร มีผู้โดยสารทักขึ้นมาว่า ทำไมวันนี้ลูกเรือเยอะจัง บริการดีมาก แอร์ที่ใส่ชุดเขียวสวยจัง ฝากชมด้วย แต่วันนั้นไม่มีใครใส่ชุดเขียวเลย เพราะทุกคนไว้อาลัยกันหมด จะไม่มีใครแต่งสีสดกันเลย เลยทำให้ลูกเรือทุกคนกลัวไปใหญ่ แต่ก็ไม่ได้บอกอะไรกับผู้โดยสาร พอถึงกรุงเทพหน้าเกต ก็มีพระมีขบวนคนและญาติ มารออัญเชิญวิญญาณกันมากมาย หลังจากที่เครื่องจอดเรียบร้อย กัปตันบอกว่าตอนเข้าเกตแล้วได้ยินเสียงมากระซิบข้างหูว่า ขอบคุณมากกัปตัน ฟังแล้วขนลุกแทนกัปตันเลย และทุกคนก็มาถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ เรื่องก็มีอยู่ประมาณนี้ ถึงเรื่องจะผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว แต่เรื่องนี้ก็ยังสร้างความน่ากลัวและหลอนให้กับลูกเรือที่ได้ฟังอยู่ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องราวของโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และท่านผู้ชมเองก็สามารถส่งเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้มาได้ที่อีเมลที่ผมทิ้งไว้ใต้ description นี้นะครับ ขอขอบพระคุณที่รับชมจนจบครับ